สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ลูกค้าสั่งผมนะครับ เป็นไม้มือหนึ่งนะครับ Yonex nanoflae 800 นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นไม้มือหนึ่งเลยนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้มือหนึ่งเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับ เป็นไม้เปล่านะครับ แต่ผมจะแถมเอ็นให้ แถมพันด้ามให้ครับ 4,800 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักผมมาได้เลยนะครับ ของแท้มือหนึ่ง 4U นะครับ ไม้จะหมดแล้วนะ มีไม่ถึง 3 ไม้ ท่านใดสนใจนะครับ 4,800 ผมแถมเอ็นให้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เลือกเอ็นได้เลยนะ อยากได้เอ็นอะไร ถ้าผมมีผมก็บอกนะ อย่างนี้ขึ้น 66 Ultimax นะครับ 28 ปอนด์นะครับ นี่นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักผมมาได้เลยนะครับ 4,800 นะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ไม้เปล่าไม่มีใบรับประกันนะครับ ไม่มีซองนะครับ นี่อยากได้จัดไปนะครับ ไม้นี้หน้ากว้างตีง่ายนะครับ สปริงดีโคตรโคตรนะครับ ขอบคุณครับ